จะลจะลลงววได้ีเยวเสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสกู๊ตสควนเดอร์มัน,นมีการพบกันกับบรรยากาศสีแดงๆเนาะตอนนี้สปู๊กกรได้อยู่บ้านในแถวของสปูนั่นก็คือบ้านคอนแตนด์นะพี่น้องมื่อนี้สปูก,ก็สิไปห้องควันเพิ่นเนาะเพราะว่าเผินเ่อยนะพี่น้องนี่เบิร์ดพูนหนึ่งแล้วก็ยังพูนหนึ่งเนาะสปูก็ได้ภาไปเนาะพี่นอ้องเอ่อผู้เละทงน้ำผู้น้องพี่น้องนี่ งัวควายกําลังมาเนาะคือแบบมอเจาอแก่การไปเอิญควันเนาะกํากลังมาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นกระโปอยให้มันกินยาสะกวนผนจงเอาเขาแหลงเนาะบางคนก็เอาเขาแหลงเลยเนาะงัวควายเนเอิญแบบง่ายเนาะ,นบบง,นะง่ายกว่าไปเอิญควันให้มันใหญ่เนาะไปสองสามคนหนึ่งเนาะ อากาศดีขนาดเนาะคึมฟ้าคึมฝนคือฝนสีตกนี่ยนะเพิ่นกจะงอเฮือนอยู่ตรง,งน้าเนาะเขตเนี่ยควายเพิ่นเขาโซงโซงป้ากาเพิ่นงามขนาดเนาะน,ะนี่พอดีแปะบ้านเลยเนาะนี่แปะเฮือนเลยตรงน้าเป็นนิขาดเป็น แม่เท่าเปิ้ลกระเลี่ยงควายเนาะป้าเปิ้ลเท่าเลยเนาะอายุกะคือสิไลยกว่าแม่เท่าคงสปูเนาะพี่น้องเห็นยังแม่เท่าเห็นยังอันนะโมเมนต์คว,าย,ควายจ้ะนนะบ้างเออควายเพื่อนเนาะป้ากนสิไปเนาะสิาพาชมแม่พี่น้อง เพิ่นดูมันเลยเนาะปลูกอันมักถั่วในคันนาเนาะคันแทนานั่นแหละเนานเนะเบื้งตะเวนกับไก่สีตโตกดินเลยเนาะสปูกระสิพาไปเบื้งความแตกต่างระหว่างอันระหว่างอันบ้านคนแตกกับบ้านหัวยางเวลาเพิ่นเอิญควันเพิ่นเอิญง่ายๆเนานะปไาเพิ่นมาตะเลียงควายก่อน เอินแบบบ่ต้องไลยคนบนมีบ่ต้องมีพิธีพิธันยังไหลเนาะผู้ทางหน้าก็ไปสามคนสี่คนถึงสปูเนาะเอินแบบเรียบง่ายแหงเนาะตอนไปเอิญคนไม่ใหญ่สปูหะถือคันจงมามาหน้สปูฮะถือผ้า,าเนาะ <c oughs> กระโมะสมอยู่ไหนกับการถือผ้าเนาสัน้น ลมเย็นขนาดพูนจะยู่ทางไรปรกักไก่ๆเ,เนาะมาๆไก่เติมเนาะเพิ่นเหนื่อยเนาะก็เลย เอิญควันเพิ่นเนาะเพิ่นหมักฟันไปแบบว่าฟันไปอยู่ในป่าเลยเลยเนาะก็เลยแบบเอิญควันเพิ่นมาเนาะแบบไม่ใหญ่ของสปูนั่นแหละผุดเทานี่นี่เหมื่เหมื่อเนาะนาซาวสปูก็ะทือดนฟืนไปเนาะ หน้าเปิดมีแต่ต้นหม่วงนาะยังบุท่านทองไปเนาะไปบักไก่เติมเนาะไก่กว่าไปห้องควันไม่ใหญ่สปูอย่งเนาะ ทางนี้แห้งดินแห่งโคโคกว่าทางในนาอีกเป็นดินดากดินดากเหลืองๆนอะ ปเป็เนตะไคร้ยังไงเนาะหมูดำปอดน,นะคนน่นนะพ่อแถวนี้มันอยากสุ่มคือทางนาของสาปูมาเลยน,นะ mình hả nào này, nhà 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 nhàng chân mày nó อย่างว่ากินเขาแรกก็พอดีมาอันมาบ้านไมถา่าเลยเนาะกับเรย่องดำนาเลยเจำเป็น,นโจเวลาของเจ้าของเนาะหอดแล้วหอดแล้วหอดป่านาของมเมถาวรเนาะปูลงไปผูกกันาเนาะบนปลูกมะโม่มเนาะพี่น้อง ปูเราเป็นคนจะล่อัวด้หอควันเราะสื่อออกระดองกระโชว์นะเดี๋ยวก่อหนุ่มอยากจะออกประดองแม่เฉกไปก็เาภาษาเราถึงเนาะหรือว่าภาษาทองถิ่นภาษาบ้านเผินเนาะออราจะหลัได้ียอ้มีดนฟืนอีกเรามีตะกีบของยาเลยกะเกลือมะพริดเละกปลาแดกเนาะปลาลงบผา บอลเจ้าหาไม่นะห้สปูไปคุดตะกะเต็นเนาะเี่ืสปูกับอันนกี้าทำเป็นเขาเนาะ่อตะตะกะเต็นเรี้าม่ลจังเหี้ยดนระด้อ เชอเช่ออไเอ่ยลงลงวอนมาเองถึงอ้ว่ะมาเด้อคนเอ่ยคนอยู่อนดสารมาเด้อคนเห่อยยคนมเแ่ามาเด้่อยอยู่อนดิสานเมื่อแล้วคนเนี่มาเด้อมเ่วเอ่ยอยู่นสารอยู่นุงลูกเมืนกันปลูกอันนี้จะง่ายยัง มีสปูเป็นคนอุ่มควันเนาะมาเด้อควันไม่แถวเอเคือนมีซานไปอยู่ในหลุมนะต้องงงด้วเนาะอันนี้คือภาษาท้องถิ่นหรือว่าภาษาลาวเถิงเนาะภาษาพื้นบ้านเนาะขบเขาใจในกับทักถามมาอันมินมินไตมินมาเลยเนะา,าเนะเดี๋ยวสปูสิตอบให้เนาะ อันนี้เราโน้ตทางที่แบบว่าสกูข right. ี่รถจักรอันมาผูกบางโมเนาะก็ต้องผ่านเส้นทางเนาะเพื่อสิฮอดนา่าเบิดน้ำมันลายลิบเตรบเนาะความลำบากพี่น้องเอ้ยหนุนทางงวดว่าพี่แบบเข้าไหลไปนะส่วนลายมันจะเที่ยวอะไรเนาะขาฝนตกลิ้นแหงๆเนาะงวากับเที่ยวทางนี้ลายเติบเนาะ ลายพอสมควรเพราะว่ามันเพิ่นกระเห็ดหัวเนาะเห็ดหัว่วอ้อมันน้าขอเพินเนาะเพราะว่ามันทางเที่ยวของงัวมันบุมี่แล้วก็เลยเทียทางอันนี้เนาะเห็ดหัว่วไผดหัวแล้วหยังนงัวกลับไปกินขา้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่หาโมงเข่งเนาะ ทุ่งนี้แห้งบริทันตกกาเนะพี่น้องความันแห่งแรงเนาะบรรยากาศยามแรงแรงเนาะตุ่นี้กับผูกควายอยู่นะในแห่งน้าเนาะผูกเอาผุ่นน่นเนาะ ติดหุนทางใหญ่แล้วนาะออกทางน้ะเป็นหุนทางใหญ่แล้วเป็นถนนเส้นทางเลขเลขที่สิบสามเนาะกลับเข้าบ้านๆเลยเนาะ มาหอด้อนแล้วน้องบ้านนี้ยพขึขนไปผูกแข้นเนาะพี่นอ้องมปกผูกแข้นเนาะวันนี้เนาะตกสนามใบสาวหรือมนาวปอฉนงตัวว่าฉนงเจสาวตัวก็ปอตจวก็ปอ เหมือนกระปูแคนพอนะท,ที่แทงนี่จูแทงล่ะจ้าลอยอยู่กับดอยเมือยจ้าไม่จ้าลยอยู่กับลอยเมือนไงเหตุพิธีแบบที่แบบง่ายเนาะก็มีสินพื้นเพาวาอะไรเนาะมีกระตูหรือว่าพาควันเนาะ จำเพียงโฟนค่ะสปูก็สิคอจบคลิปไว้เพียงสำนียก่อนเด้อผากพรมิพีโน่กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เห็นคลิปต่อไปในเด้อสบายดีพี่น้อง